บันไดคู่เป็นของผี บันไดคี่เป็นของคน เพื่อนๆเคยนับบันไดที่บ้านไหมครับว่าเป็นคู่หรือว่าเป็นคี่มันนับยังไงเดี๋ยววันนี้พี่มาชวนคุยครับในการนับขั้นบันไดตามหลักฮวงจุ้ยนะครับเขาจะนับเฉพาะขั้นที่มีครบนะครับทั้งที่เป็นลูกนอนนะครับแล้วก็ที่เป็นลูกตั้งแบบนี้ครับสำหรับส่วนที่ต่อกับชานพักบริเวณนี้นะครับอันนี้เขาจะไม่นับนะครับอย่างเช่นถ้าบันไดชุดนี้นะครับนับตามหลักฮวงจุ้ยนะครับก็จะนับขึ้นมานะครับเฉพาะส่วนที่มีลูกตั้งแล้วก็ลูกนอนนะครับรวมกันตัวนี้จะเป็น 13 ขั้นพอดีครับซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะครับเขาก็จะนิยมให้ตัวขั้นบันไดเนี่ยเป็นเลขคี่นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเลขคู่เนี่ยมันเป็นของคนตายนะครับและนอกเหนือจากเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวขั้นบันไดมันมีกฎหมายควบคุมอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของขั้นบันไดนะครับตัวลูกตั้งเนี่ยจะต้องสูงไม่เกิน 20 เซนนะครับแต่ว่าขนาดที่เหมาะสมจริงอ่ะก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 16-17 เซนในส่วนของตัวลูกนอนนะครับจะต้องมีความกว้างเนี่ยไม่น้อยกว่า 22 เซนนะครับเพื่อให้เท้าเนี่ยมันเหยียบได้พอดีแต่ว่าจริงๆแล้วความกว้างของลูกบันไดที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะไม่ต่ำกว่าประมาณสัก 25 เซนขึ้นไปครับถ้าชอบความ